สวัสดีค่ะ บ้านไหนที่กำลังมองหาที่กั้นเตียงกันลูกตกที่ใช้งานได้นานทนทานแข็งแรงลิซ่าแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ จากแบรนด์ Säker ค่ะ ดีกว่ารุ่นอื่นยังไงนะคะ อย่างแรกวัสดุดีกว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าโครงสร้างหลักนั้นทำจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ แข็งแรงทนทาน ทนแรงกระแทกได้ดีกว่าเหล็กทั่วไปค่ะ ที่ชอบมากๆเลยนะคะ เขามีรูปแบบโค้งมนทำให้เด็กๆเนี่ยสัมผัสได้อย่างปลอดภัยค่ะ ได้มาตรฐาน EN71 ปลอดจากสารระเหย สารก่อมะเร็งต่างๆ ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆค่ะ มี 2 สีให้เลือกนะคะ สีฟ้าและสีเทา แล้วก็มี 2 ขนาดค่ะ ความกว้าง 180 เซนติเมตรและ 200 เซนติเมตรค่ะ ติดตั้งก็ง่ายค่ะ เพียงไม่กี่ขั้นตอนไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆค่ะ ปรับระดับได้ถึง 7 ระดับเลยนะคะ ตามความหนาของเตียงค่ะ ความสูงตั้งแต่ 85 ถึง 100 เซนติเมตรตามช่วงอายุของลูกน้อยค่ะ ที่กั้นเตียงรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ตามแนวขนานของเตียงเลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ เปิดปิดก็ง่าย ประหยัดพื้นที่การใช้งานค่ะ มีระบบล็อกนิรภัย 3 ชั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ใช้งานได้กับเตียงทุกประเภทเลยนะคะ ยกเว้นเตียงที่เป็นทรงกลมค่ะ แข็งแรงแน่นหนาไม่มีช่องว่างค่ะ และเขายังมีอุปกรณ์เสริมนะคะ เป็นตัวเชื่อมที่กั้นเตียง กรณีที่เราใช้ 2 อันขึ้นไป เพื่อให้ไม่มีช่องว่าง และแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตาข่ายที่กั้นเตียงนะคะ ก็เป็นแบบ 3D ค่ะ ระบายอากาศได้ดี มีความยืดหยุ่นป้องกันฝุ่นด้วยค่ะ ตาข่ายกว้าง 2 มิลลิเมตรค่ะ ลูกนอนหลับสบายแน่นอน แม้ว่าเขาจะพลิกตัวกลิ้งมานอนติดกับตาข่ายก็ตามค่ะ ตัวผ้ามีความยืดหยุ่นทนทานสูงนะคะ สามารถถอดซักทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ บ้านไหนที่กำลังมองหาที่กั้นเตียงกันลูกตกคุณภาพพรีเมียมได้คุณภาพขนาดนี้ แวะไปช็อปกันได้เลยนะคะ ที่ร้าน Pumpnom ค่ะ